สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแฟนหนัง Studio กับการสปอยซีรีส์เรื่องสุขเล็กๆที่เรียกว่าเธอ ตอนนี้เรื่องก็ได้มาถึงตอนที่สี่แล้วนะคะ กับความเดิมตอนที่แล้ว ขณะที่พระเอกกับนางเอกกำลังได้ยืนคุยกันอยู่นั้น ซึ่งเป็นจังหวะที่พระเอกกำลังจะสารภาพความในใจให้นางเอกได้รู้ ก็มีเสียงดังขึ้น นั่นก็คือเสียงเฉิงเฉิงที่ได้นอนตกเตียง และพระเอกกับนางเอกก็ได้วิ่งเข้ามาดู แล้วนางเอกก็ได้บอกกับพระเอกให้ไปเอาผ้ามาห่มให้เธอหน่อย แต่จู่ๆโทรศัพท์ของนางเอกก็ได้ดังขึ้น นั่นก็คือแม่ของนางเอกได้โทรมาพอดี เฉิงเฉิง ด้วยความเมาเธอก็เลยได้กดรับสาย ทำให้นางเอกต้องผลักพระเอกเข้าไปแอบอยู่ในตู้ และเมื่อนางเอกรับสายแม่ของเธอ แม่ของเธอได้ถามกับเธอว่าเห็นเหมือนเธออยู่กับผู้ชายนางเอกก็บอกว่าไม่มีผู้ชายที่ไหนเลย แม่ก็เลยบอกว่าให้เธอลองไปเปิดตู้เสื้อผ้าดูซิ แล้วนางเอกก็ได้ไปเปิดตู้เสื้อผ้า และแม่ของนางเอกก็ได้เห็นว่ามีคนอยู่ในตู้เสื้อผ้านั้นจริงๆ แต่นางเอกก็ได้แก้ตัวไปว่า คนที่แม่เห็นก็คือเฉิงเฉิงที่ตอนนี้เธอกำลังเมามาก และก็ตอนนี้ได้มานอนที่โรงแรมด้วยกัน แล้วระหว่างนั้นนางเอกก็ได้คุยกับแม่ของเธอไปซะยาวเลย จนลืมไปว่าพระเอกนั้นกำลังแอบอยู่ในตู้เสื้อผ้า หลังจากเธอคุยกับแม่ของเธอเสร็จ เธอก็ได้มาดูพระเอก แล้วถามกับเขาว่าเป็นยังไงบ้าง พระเอกเลยร่ายศัพท์เป็นภาษาทางการแพทย์ซะยาวเลย นางเอกเธอเลยบอกว่าช่วยพูดเป็นภาษาคนหน่อยได้ไหม เขาก็เลยบอกว่าขาของเขาชา นางเอกก็เลยยื่นมือเพื่อหวังจะพยุงพระเอกขึ้นมา แต่พระเอกก็ดึงเธอลงไป จนตัวของนางเอกนั้นล้มไปนั่งอยู่บนตักของพระเอก ทั้งสองก็ได้มองตากันอยู่นาน แล้วพระเอกก็อุ้มนางเอกขึ้นมา แต่นางเอกก็บอกว่าปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้นะ แต่พระเอกก็บอกว่าไม่ปล่อย แล้วก็บอกว่าอยากให้นางเอกลองมาขาชาดูบ้าง และตอนนั้นจงเจิ้นก็มาพอดี และนางเอกก็ได้บอกพระเอกว่าช่วยแอบอยู่ในนี้อย่าให้ใครเห็นโดยเด็ดขาด และจงเจิ้นเมื่อเจอนางเอกเขาก็ได้ถามว่าดึกป่านนี้แล้วพี่จะเอาเสื้อผ้ามาให้ใคร แต่พระเอกนะคะ ก็ตั้งใจจะออกมาให้จงเจิ้นนั้นเห็น จงเจิ้นก็เลยตกใจมากว่าทำไมพระเอกถึงได้มาอยู่กับนางเอก หลังจากนั้นพระเอกก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ และก็ได้ขับรถกลับบ้านโดยที่มีจงเจิ้นนั่งมาด้วย แล้วพวกเขาก็ได้คุยถึงเรื่องของนางเอกแล้วจงเจิ้นก็ได้เอาสมุดบันทึกของนางเอกออกมา ในนั้นก็เขียนบอกถึงสเปคผู้ชายในฝันของนางเอกเอาไว้ด้วย ซึ่งสเปคของนางเอกนั้นก็ตั้งไว้สูงมากๆเลยนะคะ พระเอกก็ถึงกับต้องหยุดรถกระทันหัน เพื่ออยากรู้ว่าสเปคนางเอกจะเป็นยังไง จงเจิ้นก็เลยได้บอกกับพระเอกว่า หนึ่ง รูปร่างสูงใหญ่ พระเอกก็เลยคิดว่าเขายังสูงใหญ่ไม่พออีกหรอ สอง เป็นผู้ใหญ่เซ็กซี่มีออร่ามีความรู้ พระเอกก็บอกว่าเนี่ยตรงกับเขาแน่ๆ สาม อ่อนโยนเอาใจใส่ แต่จงเจิ้นก็บอกว่าข้อนี้ไม่ใช่ลูกพี่แน่เลย เพราะลูกพี่ไม่มีทั้งอ่อนโยนแล้วก็ไม่ใช่เอาใจใส่ด้วย และข้อสุดท้ายก็คือป้อนข้าวอย่างเอาใจ สุภาพบุรุษช่วยสาวงาม และข้อสุดท้ายนี้มันก็ดูแปลกๆนะคะ แล้วพระเอกก็ฉีกสมุดบันทึกหน้านั้นไป แล้วก็ไล่จงเจิ้นลงจากรถทันที ตัดภาพมาที่นางเอกกับเฉิงเฉิง ตอนนี้พวกเขาก็ได้ตื่นนอน และนางเอกก็ได้ทำอาหารให้กับเฉิงเฉิงกิน แล้วเธอก็ได้ซักเสื้อให้กับพระเอกด้วย และจากนั้นเธอก็ได้นั่งรถไปทำงาน ระหว่างที่เธอได้นั่งรถอยู่นั้น เธอก็ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทที่ขายเตียงนั้นไปด้วย ทำให้เธอได้รู้ว่ามันมีราคาสูงถึง สามพันแปดหมื่น หยวนเลย ซึ่งมันแพงมากๆ เมื่อเธอมาถึงโรงพยาบาล เธอก็ได้เจอกับคุณตาหลินที่กำลังไกล่เกลี่ยอยู่กับผู้ช่วยเหรียญ คุณตาก็ได้มารอพบพระเอก แล้วก็บอกให้นางเอกไปตามให้เขาหน่อย และนางเอกก็ได้รีบไปตามพระเอกจนทำให้ไม่ทันระวังตัวชนเข้ากับพระเอกแล้วก็ได้จ้องตากันอยู่สักพัก และเมื่อคุณตาได้เจอกับพระเอก คุณตาก็บอกกับพระเอกว่าช่วยคืนเงินค่ารักษาพยาบาลให้กับเขาหน่อยได้ไหม และคุณตาก็ได้พูดดูถูกความสามารถของพระเอก นางเอกก็พยายามอธิบายให้คุณตาฟัง แต่พระเอกก็ห้ามเอาไว้ และก็บอกกับคุณตาว่าให้คุณตารีบไปผ่าตัด แต่คุณตาก็พยายามหลีกเลี่ยงและฮัดหลักฐานขึ้นมา ว่าคุณตาได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลอื่นแล้ว หมอที่นั่นบอกว่าคุณตาไม่ได้ป่วยเป็นอะไร จากนั้นก็ได้เถียงกับพระเอกซะยกใหญ่ จนผู้ช่วยเหรียญต้องเข้ามาห้าม และทันใดนั้นก็ได้มีนางพยาบาลเดินเข้ามาหาพระเอกและบอกพระเอกว่ามีผู้ป่วยกำลังอยากเจอเขา พระเอกก็เลยต้องรีบไป แล้วก่อนจะออกไปก็บอกให้คุณตาหลินนั้นได้รีบเข้าไปรับการผ่าตัดก่อนที่มันจะสายเกินไป ตอนนี้พระเอกก็ได้ออกไปเจอผู้ป่วย ซึ่งก็คือคุณตาคนที่พระเอกกับนางเอกได้ช่วยไว้ที่สนามบินเมื่อวันก่อนนั่นเอง คุณตาได้เอาของที่ระลึกมาให้พระเอกที่ได้ช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ แล้วก็ได้ถามถึงกับนางเอกด้วย ทางฝั่งนางเอกเธอก็ได้ไปคุยกับคุณตาหลิน เรื่องที่แกจะเอาเงินไปซื้อเตียงนอนบำบัด แล้วก็พยายามอธิบายให้แกเข้าใจว่าเตียงนั้นมันมีราคาแพงเกินไป แต่ตาก็บอกว่าเตียงนั้นมันดีจริงๆนะ แล้วนางเอกก็บอกต่อว่าพวกนั้นเป็นนักต้มตุ๋นที่จะมาหลอกเอาเงินคุณตา แต่คุณตาก็ไม่ยอมฟังแล้วก็เดินจากไป ทางด้านเฉิงเฉิงเมื่อเธอตื่นขึ้นมาเธอก็ได้ไปที่ร้านของเธอ แต่ก็กลับได้เจอว่าข้าวของในร้านของเธอนั้นถูกขายไปจนหมดแล้ว และนั่นก็คือฝีมือของแฟนเธอนั่นเอง เธอพยายามโทรไปหาเขา เขาก็ไม่รับสายและก็ได้ปิดเครื่องหนีเธอ และเธอก็ได้พบว่าบัตรเครดิตของเธอถูกนำไปใช้ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เธอได้ตามไปดูและก็ได้พบว่าแฟนของเธอนั้นมีแฟนใหม่ไปแล้ว นั่นก็คือพนักงานสาวเสิร์ฟในร้านของเธอนั่นเอง และเธอก็ได้ต่อว่าแฟนเธอและผู้หญิงคนนั้น แต่แฟนของเธอก็ไม่ไว้หน้าเธอเลย และยังทำร้ายจิตใจเธอซะอีก มันทำให้เธอนั้นต้องนั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้น ในขณะนั้นเหวินร่างก็อยู่ที่นั่นด้วย เขามีนัดเพื่อเอาหนังสือไปให้สำนักพิมพ์ แต่เขาก็ต้องผิดหวัง เมื่อเจ้าของสำนักพิมพ์ดูถูกผลงานของเขา มันทำให้เขาต้องเดินออกมาจากตรงนั้น และเขาก็ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเฉิงเฉิงทั้งหมด เมื่อแฟนของเฉิงเฉิงกำลังจะออกไปจากร้าน เขาก็ได้แกล้งปิดประตูอัตโนมัติ เพื่อที่จะไม่ให้แฟนของเฉิงเฉิงออกไปได้ แล้วเขาก็ได้เดินมาดูเฉิงเฉิงว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วเฉิงเฉิงก็ขอร้องให้เขาช่วย เพราะไม่อยากให้ใครเห็นสภาพของเธอในตอนนี้ เหวินร่างก็เลยถอดเสื้อของเขามาให้เฉิงเฉิงปิดหน้าไว้ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเหวินร่างจะสงสารเฉิงเฉิงขึ้นมาบ้างแล้ว เมื่อเฉิงเฉิงร้องไห้เสร็จ เธอก็ได้สังเกตเห็นรอยกัดที่แขนของเหวินร่าง เธอก็เลยได้ถามเหวินร่างไปว่า แขนของนายเป็นอะไร หมากัดหรอ แต่จริงๆแล้วนั่นก็คือเป็นรอยที่เธอได้กัดเขาตอนเธอเมานั่นเองค่ะ ทางฝั่งพระเอกเขาก็กำลังนั่งรอนางเอกมากินข้าวอยู่ แต่นางเอกก็ไม่มาทำให้เขาต้องไปถามผู้ช่วยเหรียญ และก็ได้รู้ว่านางเอกได้ลางานครึ่งวันเพื่อออกไปธุระ พระเอกก็เลยคิดได้ว่านางเอกต้องไปที่บริษัทที่ขายเตียงบำบัดเพื่อจัดการพวกนักต้มตุ๋นอย่างแน่ๆ เขาก็เลยได้ตามนางเอกไป ทางฝั่งของนางเอก เธอก็กำลังก่อกวนและกำลังจะเปิดโปงบริษัทนักต้มตุ๋นโดยการเปิดเผยความลับของบริษัท จนทำให้คนที่ไปซื้อเตียงนั้นได้รู้ความจริง หลังจากนั้นนางเอกก็ถูกจับได้ และกำลังจะถูกทำร้าย ระหว่างที่นางเอกกำลังจะถูกเก้าอี้ฟาดนั้น พระเอกก็ได้เข้ามาช่วยเธอได้ทัน จนทำให้พระเอกถูกเก้าอี้ฟาดเข้าไปกลางหลังของเขาอย่างแรง และหลังจากนั้นตำรวจก็ได้มาช่วยพวกเขาทันเวลาพอดี และก็ได้จับคนร้ายนักต้มตุ๋นได้ และเมื่อเสร็จเรื่องนางเอกก็ได้มานั่งทำแผลให้กับพระเอก ทั้งสองทำแผลไปด้วย นั่งจ้องตากันไปด้วย ดูแล้วฟินมากค่ะ แต่จู่ๆก็มีเสียงดังออกมาจากข้างในว่าช่วยด้วยช่วยด้วย ขณะนั้นคุณตาหลินก็ได้ล้มลงหมดสติไปซะแล้ว นางเอกกับพระเอกเลยต้องรีบเข้าไปดู แล้ว อี พี สี่ ก็จบลงนะคะ โปรดติดตาม อี พี ที่ห้า ได้ที่ช่อง แฟนหนัง Studio ถ้าชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ